สวัสดีค่ะ แฟนคลับชาวเข้มมุกทุกคน วันนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็คงตั้งตารองานคู่ในช่วงเย็นของเข้มกับมุกนะคะ ช่วงเช้าวันนี้เข้มไปที่ช่องเป็นงานวันครบรอบ 56 ปีของช่อง 7 แม้ว่าช่วงเช้ามุกดาจะไม่ได้ไปร่วมงานนะคะ แต่ว่าตอนเย็นก็มาเจอกับเข้มที่เซ็นทรัลลาดพร้าว เป็นงานชมแฟชั่นโชว์นะคะ ลาดพร้าว The New Look นอกจากมีเข้มมุกแล้วก็ยังมียูพิงค์ด้วย เรียกว่าวันนี้เป็นงานรวมตัว 3 คู่จิ้นของช่อง 7 เลยล่ะค่ะ คู่แรกก็คือเข้มมุก คู่จิ้นรุ่นพี่ที่โด่งดังมากขึ้นทุกวันเลยนะคะ คู่รองก็คือยูโรกับพิงค์พลอย คู่ที่น่ารักโด่งดังมาจากละครเรื่องสามีชั่วคืน ส่วนคู่ที่ 3 ก็เป็นการ mix รวมระหว่าง 2 คู่นะคะ นั่นก็คือเข้มและยูโร เรียกว่าวันนี้แฟนคลับมาจาก 6 บ้านกันเลยทีเดียวนะคะ จากบ้านเข้มและบ้านมุกแล้วก็บ้านเข้มมุก มีบ้านยูโร บ้านพิงค์พลอย แล้วก็บ้านยูพิงค์นะคะ นอกจากนี้กองทัพนักข่าวก็ใช่น้อยๆเลยนะคะ มารอสัมภาษณ์ทั้งสองคู่ รอฟังคำสัมภาษณ์กันนะคะ น่าจะมีความฟินทีเดียวละทั้งคู่เข้มมุกแล้วก็ยูโรพิงค์พลอย แอดขอมัดรวมความฟินของคู่เข้มมุกไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ เป็นการรวบรวมมาจากคลิปแฟนคลับที่ไปเกาะติดสถานการณ์เลย แล้วก็มีคลิปไลฟ์จาก TikTok นะคะ คัดมาเฉพาะที่เขาอยู่ด้วยกันและมีความฟิน วันนี้มุกดาและเข้มน่ารักมากๆเลยค่ะ เขามีการคุยกันมุ้งมิ้ง แม้ว่าเข้มอาจจะดูเหนื่อยสักหน่อยนะคะ เพราะว่าคาดว่าจะนอนดึกเมื่อคืนดูบอลเช้ามาก็มาที่ช่องแต่เช้า แล้วก็ทำงานยาวๆทั้งวันจนเย็นเลยค่ะ ส่วนมุกดาก็สดใสน่ารักเหมือนเคย วันนี้ก็แต่งตัวเซ็กซี่เบาๆตามสไตล์มุกดาค่ะ ขอบคุณคลิปจากคุณสิริพรออนแอร์นะคะ ภาพคมชัดและสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนคลิปนี้ดูแล้วได้อารมณ์ feel แฟนมากๆเลยนะคะ
ไปไหนกันมาเนี่ย อ๋อเหรอ แต่นี้ไม่ดีอ่ะเพราะว่า อะไรครับอะไรครับ นี่ใหญ่ไม่ได้เลยเนาะเพราะว่า แต่มันก็ทำงานง่ายกว่านี้ไง ที่จะทำงานเมื่อกี้
ปีนี้ก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ ติดตามไปเยอะครับ ไป ใช่ไหม ต้องไปแล้วจังหวะมันไม่มันแก้ไม่ได้แล้ว
คลิปนี้นะคะเป็นช่วงที่ทั้งคู่ยืนให้ช่างภาพถ่ายรูปคู่กันนะคะ หลังจากให้สัมภาษณ์คู่ไปแล้ว ดูทั้งคู่ช่างชำนาญในการถ่ายรูปคู่กันจริงๆเลยนะคะ ดูยังไงก็เหมาะสมกัน ทั้งหล่อทั้งสวยน่ารักทีเดียว ช่วงตอนนี้นะคะเป็นช่วงเริ่มต้นของงาน เข้มมุกและยูโรพิงพลอยมาถึงงานแล้ว ทั้ง 4 คนก็มายืนรวมกัน เพื่อให้ช่างภาพและสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพ หน้า backdrop ของงานนะคะเซ็นทรัลลาดพร้าว The New Look เพื่อเอาไปใช้ประชาสัมพันธ์ต่อไป และเดี๋ยวทั้ง 4 คนก็จะมีให้สัมภาษณ์ แต่ละคู่นะคะตรงนี้ แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวช่อง 7 ที่ติดตามมาค่ะ เพื่อน่าจะออกเป็นช่อง รายการบันเทิงต่างๆนะคะ อย่างเส้นทางบันเทิง แล้วก็เที่ยงบันเทิงสดนะคะ หลังจากจุดรวมตัว 4 คนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทั้งสองคู่จะแยกย้ายกันไปให้สัมภาษณ์ ซึ่งแต่ละคู่ก็จะมีนักข่าวมารุมสัมภาษณ์ค่ะ
ใช่เป็นผีได้กูโก้ปะ
จากละครของพี่ไปผิดแล้ว
ครับฝากด้วยครับเชฟหาดคอยครับผมรับรองว่าเป็นของขวัญ
นะครับ
สุดยอดเลยทีเดียวเชียว
จบแล้ว ขอบคุณนะ